สวัสดีครับพี่น้องครับผมครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยเด้อครับพี่น้องครับบรรยากาศท้องฟ้าสดใสครับผม ฝน หายไปแล้วครับผมช่วงนี้ครับมื้อแลงอาจจะมาอีกเด้อครับผม ครับเอาแนวทางตำลาวในคลิปนี้ครับก็มีที่ เหลืออยู่ครับพี่น้องเนาะส่วนหนึ่งนะครับผมเพราะว่าตอนนี้ต้องเฝ้าทยอยลงให้พี่น้อง FC เพราะว่าเดี๋ยวสิยากครับผมครับ สำหรับในคลิปนี้ก็จะมีอาจารย์เอครับพี่น้องเนาะอาจารย์เอปันโชคครับผมครับในส่วนของป้าดาครับ แนวทางตำลาวปู่พิษณุโลกครับผม และก็ แอดยืนครับผมแนวทางเลขวิ่งลูดครับ สำหรับที่ผ่านมาครับผมงวดที่ผ่านมาแอดยืนเพิ่นกะ ลูดที่7เด้อครับผมครับเข้า76ป้าดาเข้า เด่น8ครับ อาจารย์เอเข้า76แล้วครับปู่พิษณุโลกงวดบางหันเพิ่นบ่ได้ลงครับผมครับเอา มาตามกันต่อในคลิปนี้ครับ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตำลาวรวมเซียนครับ นำเชียร์พารวยกับขอกราบขอบพระคุณปู่แล้วก็ขอบพระคุณทุกๆเซียนทุกๆอาจารย์เด้อครับผมครับ พิจารณาเบิ่งเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงตำลาวครับพี่น้องเนาะออกหลังเลขไทยได้อครับผมครับ วันเดียวกันครับ เอา ไปรับชมรับฟังแนวทางตำลาวในคลิปนี้กันเลยครับครับพี่น้องครับผมคลิปนี้ครับผมเป็นร่วมเซียนเช่นเคยครับพี่น้องเนาะ
ค่ะ
ครับ สำหรับ อาจารย์เอครับผมมหันครับเข้า76ตรงๆเด้อครับผม76ตรงๆครับ งวดนี้เด่นบนล่าง3กับ4เลขติด5 6 7ครับ ชุด2ตัวบนล่างครับผมอาจารย์เอให้32 33 34 42 44 56 57 66และ67ครับ เน้นเกือบทุกตัวได้ครับผม
โอ้
อาจารย์เอให้ความสำคัญครับ
เพิ่นบ่เน้นคู่เดียวเท่า เข้าซะบ่หั่น
32ครับ
แปลกอยู่ดิปริศนาอยู่ดิ แม่นบ่คะท่านผู้ชม
เอา อาจารย์เอวังหันเข้า76แอดยืนครับผม รูด7วังหันครับพี่น้องเนาะรูด 7ครับ
ค่ะ
จริงๆเพิ่นมี2สูตรได้ครับผมครับ
ค่ะ
สูตรที่เพิ่นใส่ประจำก็คือสูตรที่1แหละครับพี่น้องเนาะที่ได้7 เมื่อกี้นี้
อืม
งวดนี้ได้0นะครับผม ได้ 0ครับ
ค่ะ
แล้วก็ สูตรที่2ได้2ครับผม
อืม
สูตรที่2หัน ครับน่าจะเป็น8ได้ครับผมคือเขาทั้ง2สูตรครับ
ระวังเลขอาจารย์เข้า02เด้อค่ะท่านผู้ชมเนาะ
กอดข้อกันเนาะ
อืม
ครับ ระวัง
02ค่ะ
แอดยืน รูด2กับ0อาจารย์คนโคราชครับผมบางหันเข้าเด่น8ครับ สำหรับงวดนี้เด่นเพิ่นคือ4 9และ2ครับ4 9และ2 2ตัวบนล่าง91 95 96 99ครับผม27 28 22ครับผม27นี่ พอจอยดับได้ครับผมแต่ว่ามาได้1ตัว
อืม
ครับ ตัวเด่นของอาจารย์คือ91 95และ27ครับ หลักร้อย5กับ6เน้น5ครับผม591 527ครับผม ครับพิจารณาเบิ่งครับอาจารย์คนโคราช
ค่ะ
ครับเลขป้าดาครับพี่น้องเนาะว่าหัน เข้าที่8ได้ครับผม ครับงวดนี้ เลขวินหรือว่าเลขเด่นเพิ่นคือ0กับ4เน้น0ครับผมครับ เลขวิน0 4 1 2 7ครับ0 4 1 2 7 2ตัวบนล่าง40 47 24 14ครับ02 12 44ครับ00และ77นี่สิเป็นส่วนเลขเบิ่นครับ เอาเพิ่นกับวินอยู่ในนี่แหละครับพี่น้องเนาะเลขประดาเลขวินเพิ่นเดินดีได้ครับผมครับ เน้นไปที่0พิจารณาเบิ้งครับพี่น้องเนาะครับเพื่อเป็นโชคเป็นลาภครับ ปู่พิษณุโลกครับผมปู่พิษณุโลกครับ แนวทางของปู่ครับมีอยู่ช่วงหนึ่งนะครับผม ครับเพิ่นไหเล่าจังสี่แหละครับพี่น้องไปออกไทยเลยครับ ติดไว้นำจักหน่อยเด่น6กับ4ครับพี่น้องเนาะครับบน48ล่าง86 3ตัว648 658ครับผมครับ แล้วก็มีกันไว้บนล่างครับพี่น้องเนาะ89 86 48ครับ อาคิโนครับพี่น้องเนาะรอก่อนเด้อครับผมรอก่อนครับเพิ่นท่านในมาครับผมน่าจะเป็นช่วงบ่ายๆครับผมประมาณบ่าย4 โมงคือเก่าแล้วครับผมพี่น้องเนาะ แอดนาคิโนครับ อาจารย์มะยมแดงสิครับผม แล้วก็ เลขของ แม่กทม2สิครับผมครับจังค่อยมาตามกันต่อพร้อมกับสรุปชุดใหญ่ให้กับพี่น้อง FC เด้อครับผมเป็นคลิปหน้าครับพี่น้องเนาะเพราะว่ารอ3สำนักนี้ก่อนครับ นี่แหละครับผมพิจารณาเบิ้งครับพี่น้อง ครับในคลิปนี้ เอาครับพี่น้องครับผมก็ได้เห็นกันแล้วครับพี่น้องเนาะแนวทาง ตำลาวสี่สำนักครับ เดี๋ยวช่วงประมาณบ่าย4 โมงครับพี่น้องเนาะประมาณบ่าย4 โมงครับหรือว่าเร็วกว่านั้น ก็จะมีอีกชุดเพราะว่าจะเป็น แอดนาคิโนนะครับผมว่าหันเพิ่นกับเขาครับพี่น้องเนาะ อาจารย์มะยมแดงสิครับผมครับรวมไปถึง แม่กทม2ครับ แล้วก็อีกหลายๆเซียนครับพี่น้องเนาะที่เพิ่นมาใหม่ก็มาเชียร์ก็จะเอามา ลงให้พี่น้องซี่พร้อมกับ ทบทวนเด้อครับผมชุดใหญ่ตั้งแต่ หลังเลขออกครับพี่น้องเนาะเอามาทบทวนให้พี่น้องซี่ได้เบิ่งไปนำกันครับ นี่แหละครับผมเอาพิจารณาเบิ่งครับผม อย่าลืมเด้อครับพี่น้อง ปู่พิษณุโลกเพิ่นเคยให้เล่าสิแหละครับพี่น้องเนาะไปออกไทย3ตัวเลยครับ ท้ายคลิปนี้น้ำเชี่ยพารวยขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีถูกหวยเรื่องเงินไปนำกันเด้อครับผมตำลาว สองทุ่มครึ่ง 1 กันยายน 68สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะเอาถ่ายคลิปหลังจากส่งผลงานตัวเลขให้ FC ได้เบิ่งได้วิเคราะห์แล้วน้ำเชียกับกองมาเชียขออนุญาตแฟนคลับทุกท่าน
ครับ
ขายครีมเด้อค่ะ
เนี่ย
สั่งเขามาได้ก็คือ
ครับแอดเพิ่มหมายเลขโทรศัพท์ได้ครับพี่น้อง
ค่ะ
0984740683 ครับผม
ขายดีอันดับหนึ่งนะคะ3อย่างนี้สบู่เซรั่มท่านาเซรั่มท่านาแล้วก็ปิดท้าย แป้งตลับค่ะขายดีอันดับหนึ่งแป้งตลับนี่เบอร์2ขายดีมากค่ะท่านผู้ชมต่อมากะเซรั่มตอนนี้เพราะว่าสบู่เพิ่นก็ว่าใส่ดีแต่ว่ามันบ่ได้เบิดไวค่ะเพิ่นเอาไว้แต่ทาตะหนาเซรั่มนี่
ครับ ครับ
แล้วแต่ผู้บีบหลายเนาะเถาะ
แม่น
ค่ะเซรั่มจะเป็นหัวปั๊มเด้อค่ะหัวปั๊มคือจัง ครีมทาผิว
ครับ
ค่ะหัวปั๊มครีมทาผิวกะ ใส่ดีค่ะท่านผู้ชมค่ะหอมค่ะ ส่วนมาก FC แม่ FC เอื้อยอ้ายน้ำเชี่ยเพิ่นจะใส่เซรั่ม
ชุดนี้น้ำเนาะ
ชุดนี้นี่ชุดนี้ค่ะท่านผู้ชม
ครับ
หลักร้อยเด้อค่ะชุดนี้หลักร้อยค่ะ ไม่แพงค่ะถักไล่มาเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
อีกรอบแน่เถอะ
0984740683 ครับผมครับจะขึ้นน้ำเชียร์ได้ครับพี่น้องครับเพิ่มหมายเลขโทรศัพท์บ่แม่น
ค่ะ ค่ะ
ID Line ได้ครับผม
ค่ะถ้ารู้สึกว่าแพ้คัน หรือว่าผื่นแดงจังสีแสบปวดจังสีค่ะให้หยุดใส่เนาะ
ครับ
ถือว่าเฮาแพ้ค่ะ
แม่น
แพ้ ค่ะ ให้หยุดเด้อค่ะท่านผู้ชมแม่ FC เพิ่นก็ คือสิรู้เนาะค่ะว่า ถ้าเฮาแสบเฮาคันแล้วก็ให้หยุดเด้อค่ะ
ครับ
ครีม ค่ะ น้ำเชียร์กะทดลอง โอ้ย หลายคักเนาะเฒ่า
แม่น ลองทุกอย่างครับ มาใสกระจ่างครับ นี่แหละครับผม
ค่ะ
ชุดนี้ครับ
ใสกระจ่างเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
อันนี้กะชะลอความเหี่ยวค่ะ
ครับ
บ่แม่นว่าจะตึงเลยเนาะค่ะ เซรั่มค่ะท่านผู้ชม
นี่ครับผม ลองเอาไปใส่ทดลองเบิ่งก่อนก็ได้ครับผม
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าก็ดีใจขอบคุณ FC เนาะค่ะ
ครับผม
ที่เพิ่นกลับคืนมา
รอบสองรอบสามเนาะ ครับ
รอบสามแล้วค่ะท่านผู้ชม เซรั่มทาหน้าค่ะ เพิ่นว่าเพิ่นใช้ดี สบู่ก็ใช้ดี แต่ว่าเพิ่นแบบว่ามันบ่ได้หมดง่าย
แม่น
ค่ะ เอา ทักไลน์มาเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้ พ้อกันคลิปหน้า อยู่ดีมีแฮง สุผู้สุคน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ